แล้วก็มอง Harley แบบโอ้โหแจ๋วแจ๋วอ่ะแล้วก็เรื่องว่า
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แง่นี้ก็มีความสุขแล้ว พี่หนุกแกแน่เว้ยมาถึงจอดปั๊บถอยหลังโชว์เลยอ่าอ่า
<laughs> จำลอง
จะบอกเฮ้ยไม่ใช่เลย ไม่
ตายหมดแล้วรถไฟตายหมดแล้วกัน
พ่อ พ่อเองพ่อ
นิคม
เออเออ
พ่อผม
เออตาย
แล้วก็จำลองตายหมดแล้ว
จะบอก คุยไม่ได้โม้ไอ้ห่าแต่กลัวหมดสภาพ
<laughs> หมดแปดแปดสิบแปดสิบเท่าไหร่แล้ว
สามเต็มเต็ม
แปดสิบสามเต็มเต็ม
เรา
ก็
แล้วแบบอันนี้เบาหมดแรงหมด เลยโชว์แบบช้าๆหน่อยตุ๊บตับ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 นะตอนนี้มันเดินเร็วควายแก่
มาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับห่างหายกันไปนานช่วงนี้โคตรจะยุ่งเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าช่วงนี้พอมีเวลาว่างบ้างแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับคลิปนี้ผมบอกก่อนเลยครับว่าเป็นคลิปในตำนานเลยครับซึ่งไม่มีใครทำหรอกครับนะครับเพราะว่าถ่ายทำยากครับแล้วก็ผู้ใหญ่แต่ละท่านผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละท่านบางท่านหลายท่านก็จากไปแล้วนะครับ พอดีวันนี้ผมคิดถึงคุณพ่อขึ้นมานะครับคิดถึงพ่อมากแล้วก็พ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่รถมากนี่เป็นภาพอดีตนะฮะที่เป็นกลุ่ม Harley-Davidson กลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับที่เขาไปจัดกิจกรรมอะไรกันมานะครับ ก็เลย ขี่รถไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับเป็นดาวเด่นในกลุ่มนั้นเลยครับชื่อลุงหนวดครับลุงหนวดเนี่ยมีความเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้ขอแนะนำลุงหนวดเป็นคนแรกและคนต่อไปจะตามมาในคลิปหลังครับ โอเคครับต่อไปนี้ก็จะเป็น คุณลุงหนวดนะครับคุณลุงหนวดคุณลุงหนวด ก็ชื่อจริงชื่อมนัส
มานะ
มานัสพลอยศรีไพรนะครับ
ลุงหนวดก็ต้อง
ลุงหนวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับลุงหนวดมองกล้องนิดนึงครับแหม ครับ
มองกล้องผมกลัวจะหล่อเกินไป
นี่ทีนี้ลุงลุงหนวดเนี่ย ขี่ Harley-Davidson เนี่ยตั้งแต่ปีพศประมาณไหนครับ
สองพันห้าร้อยต้นต้น สองพันร้อยสิบแล้วกันนะสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
คือจำมาโอนมันเป็นชื่อของเราสองพันร้อยสิบสี่
ครับ อ๋อครับ
โอนจากกรมทหารนะ
ครับ
เราได้โอนจากทหาร
ครับเป็นเป็นเป็นรถรุ่นอะไรครับผม
รุ่นเขาเรียกรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองอะไรก็เอาง่ายๆนั้นนะ มันไม่มีไม่มีเรดบอยอะไรไม่มีรุ่นนั้นเป็นรถรถทหารรถทางราชการใช่
อ๋อ ครับ ครับครับ คือคือผมเป็นได้ได้ได้ไปดูรถลุงหนวดแล้วรถลุงหนวดนี่คือเอ่อ Harley-Davidson Flathead เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะครับเป็นเป็นรถ แฟลตเทสห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเป็นรถที่ทรงของทรงทหารใช้ในราชการทหารนะครับ ดังนั้นก็ก็จะเป็น
พอรถ มาจากทหาร
ใช่ครับดังนั้นก็ก็จะเป็น มีเกียร์อยู่ที่ถัง อะไรแบบนี้นะครับ
เกียร์มือใส่
นะฮะฮะ
ขาเท้าถอยหลังได้
อ่า อ่า ตอนสมัยลุงหนวดนี่ไปไกลที่สุดแค่ไหนครับ
เชียงใหม่ครับ
อ๋อเชียงใหม่มีรถมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไปไปไปกี่ลำครับ
ห้าลำครับ
อ๋อไปห้าลำนะครับไปห้าลำ วิ่งตลอดเลยไม่มีปัญหาเลย
ก็วิ่งครับไม่ได้เดินไปครับ ต้องวิ่งครับ
<laughs> อ๋อต้องวิ่งครับโอเคครับจิตจาร์ดครับใช้ได้ครับลุงลุงมานัทนะครับวันนี้ครับ
ก็พอสมควรครับงั้นไม่อยู่มาถึงป่านนี้แหละครับ
นี่ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือ
ไม่ได้ทนทนอยู่นะผมอยู่ทนนะครับ
<laughs> อยู่ทนครับ
ครับ
อ่าลุงลุงมานัทนี่ ลองลองให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ไบเกอร์นักขี่มอเตอร์ไซค์ Harley รุ่นใหม่ๆจะฝากฝากข้อความอะไรไว้ ให้ลูกหลานสืบทอดต่อไหมครับ
ก็ฝากให้ก็ว่าขี่ระมัดระวังหน่อยเพราะรถมันใหญ่ความเร็วก็สูงล้มแล้วมันก็เจ็บนะครับ
อ่า
อ่า ไม่ใช่จักรยาน
อ่า ล้มมาเจ็บด้วย
เจ็บ
เจ็บด้วย
ถึงเขาจะมีการล้มก็เจ็บ
อ่าครับแล้วแล้วแล้วเอ่อในสมัยก่อนเนี่ยได้ได้ขี่เป็นกิจกรรมไปทำอะไรกันมาบ้างครับ
ไปแบบเขาเชิญกันแบบ บวชนาคแต่งงานพระป่ากฐินอะไรไปตามที่เขานัดกัน แบบ
อืม
ไปมันไม่รู้จังหวัดไหนไงมันจำไม่ได้
อ๋อครับครับ
โคราชจะบ่อยหน่อย
อ๋อ
โคราชนครสวรรค์อะไรเงี้ย
ครับครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลายๆท่านหลายๆท่านก็ไปด้วยกันมาใช่ไหมครับ
ไปด้วยกันเยอะ
อ๋อครับ ครับเมื่อกี้นะครับก็เป็นจะเป็นภาพที่สัมภาษณ์กันเมื่อนานมาแล้วนะครับสาม สามสี่ปีแล้วนะครับแล้วทีนี้มาถึงที่บ้านของลุงหนวดแล้วครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยบ้านของลุงหนวดเนี่ยแกไม่แกไม่ต้อนรับแขกนะครับแกเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบผู้คนมากมายนะครับแกแกไม่ต้อนรับแขกครับใครไปแกก็ไม่ให้เข้านะครับแกก็ ให้ยืนอย่างนั้นแกไม่เปิดตัวบ้านครับนอกจากคนรู้จักที่คนที่สนิทจริงๆนะครับคนที่แกไม่รู้จักเนี่ยไม่มีทางได้เข้าเลยครับเด็ดขาดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรถของที่แกจอดมาเป็นสิบสิบปีนะครับแต่ว่าแกดูแลโอฮอนทุกอย่างสตาร์ท สองทีติดที่แกเคลมไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ท้ายคลิปครับว่าจะติดหรือไม่ติดครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ
มึงอย่าพาใครมานะอย่ามาอวนไงเฮ้ยลุงหนวดมีอะไรเยอะคุยได้เลยไอ้หน่วยนี่เดี๋ยวแกคุยมาอ่ะอ่ะมารู้ว่าคุยใจนี่นะอ่ะเอาแล้ว
อืม มัน ไม่รู้จักหน้าไม่รู้จัก
อ่า
จิตใจมันไม่รู้ว่าคนสมัยเนี้ย
เราไม่เราไม่รู้เขาบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้ใครยังบอกว่าเรื่องเราไม่ไม่ถูกหลักแล้ว
เออ
ลูกสาวมึงเรียนชั้นไหนกูไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายไปฝากมันดูสิ
ใคร
ถ่ายไปฝากเพื่อนดู
เห็นเห็นเจ้าของนั่งเนี่ย หมดสภาพ
เออ
ต้องบอกหมดสภาพ
ถ่ายให้ลุงดำ ถ่ายให้ลุงไพโรจน์ดู
ไพโรจน์ไหน
ไพโรจน์ไงไพโรจน์อินเดียนไง
ไม่เดี๋ยวก่อน รู้แล้วไพโรจน์นะก็บอกนามคุณที่เออพูดนามคุณเออสมมติ
เออไพโรจน์โอ้ยจำนามกุลไม่ได้ว่ะ
อ่านี่ไง ใช้ไม่ได้
ไพโรจน์อะไรวะ
อ่านี่ไง เองบอกอ่ะลุงหนวดนามคุณอะไรวะ
เออ
ไอ้ลุงพูดดิไอ้ลุงพูดดิ
ลุงลุงลุงหนวดผมก็จำนามกุลไม่ได้เหมือนกัน
อ่านี่ไงเห็นไหมมัน
ขนี่ขนาดผมอายุแค่นี้นะเนี่ย
ก็มันไม่ค่อยเรียกนามคุณไงมันก็จะลืม
เออ เออ
มันก็จะลืมกัน
เออ
อย่างของพ่อเองก็ยังลืมเลย
อ่ะเห็นไหมล่ะอ่ะงั้นก็เสมอกันเนี่ย
อ่าอ่า คือ มันไม่เรียกไงเรียกจำนงไงจำลองจำนงก็ไม่ว่า
เออจำนงฮิรันพงษ์ไงพ่อผมไง
อะไร เรื่องผม
เออฮิรันพงษ์ไง
เออ นี่ยเออลืมไงนะ
ถ้านี่
อย่างไพโรจน์เนี่ยเพิ่มฉลาด
เออเพิ่มฉลาดเออ
อ่านะนะนี่บอกให้ฟังพอเองบอกนามคุณพ่อก็
เออ
บอกไพโรจน์
อ่านิคมก็เลือดนักรบ
เออเรียนเออนิคมน้องจ่าชัดเขาอ่า
เออ เออ เอาวนกลับมาใหม่อ่ะพ่อผมนามกุลอะไรอ่ะ
มาไม่จำแล้ว
<laughs> จำนงฮิรันพงษ์
มีในเนาะในในรวมรวมรุ่นมี
เอ อโอ้โห ป่าแดง
แดงไหน
แดงอ่ะ
แดงไหน
แดงอิมมอร์ทัล
อ๋ออีกมั้งอ๋อถ้าบอกแดงเนี่ย
อันนี้เขาเป็นรุ่นน้องไม่ใช่เหรอ
โอ้รุ่นน้องสิบห้าปีมั้ง
อืม
อายุนะ
อืม
มันไม่อาค่าแปดสิบกว่า
เออก็เท่าพ่อผมอะ
อ่า เออเออเออพูดไงมันเท่าไหร่มันไม่แปดสิบมันเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
ยังเจ็ดสิบมะเจ็ดน่าน่าจะเจ็ดสิบมั้ง
เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบผมได้แล้ว
อืม
เราก็ไม่ว่าเขาคนมันก็ต้องแก่ไปเรื่อย
เออ
มันใครว่า หมดสภาพ
อืม
นะ
<coughs> ไหนไหนยืนยืนกาแฟแล้วทำไงนะ
ก็หยิบไม่แล้วก็หยิบแก้วกาแฟเนี่ยมันตั้งเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ย นิดนึง
นะ
เนี่ยเราก็ยืนกินกาแฟเงี้ย
เออ
ยกกาแฟเงี้ย
เออ
แล้วกินแล้วก็มอง Harley
เออ
เนี่ยรู้จักกาแฟไหม
โอ้โหนี่ยังอยู่เลยเนี่ย
เออเออ แล้วก็มอง Harley ไปโอ้โหแจ๋วแจ๋วอ่ะแล้วก็นี่ว่า
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แง่นี้ก็มีความสุขแล้ว แก่ไปก็ไม่รู้ทำอะไร
เนี่ย นี่ เออนี่นะครับท่านผู้ชม
กินกาแฟไปแล้วดู Harley ไป
หรือถ้าได้นั่งฟังเสียงดีกว่าฟังวิทยุอีกไง
อ๋อ
เหมือนผมอะบางทีผมฟังเสียงตุเด็บตุเด็บตุเด็บไอ้เหี้ยดีกว่าฟังเพลงอย่างเงี้ย
หยิบสายไฟ
อะไรอะ
ไม่จะลองติดดูติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยไม่ต้องล็อก
ไม่คืออ่ะข้ามหมดสภาพเนี่ย
ไม่ต้องล็อก
คือตัวเองหมดสภาพไปเนี่ย
มัน ต้องหลายอย่างเนี่ย
ไม่ยามเออ ที่ไฟก็จะติดแล้วลงมา
อืม
ไปเหยียบคลัตช์ลงดิ ไปเหยียบคลัตช์ไปข้างหน้า
ให้ผมเหยียบคลัตช์เนี่ย
มันจะได้เหยียบอยู่ไง
อืม
มาเองก็ติดได้แต่ข้าไม่อยากให้ติดไงเพราะว่าเจ้าของต้องติดโชว์
เออ
เอ้ย เองติด
อ้าวเหยียบแล้ว
เหยียบไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้า
เออเหยียบแล้วไงเหยียบมิดเลยเนี่ย
เออก็ติดเหยียบไปนิดนึง
อืม แบตมีไฟป่ะน่ะ
มี แบตมันมีไฟ ติดหรือเปล่า หน้าไฟโอ้
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เขาเรียกคนไม่เล่น Harley ถามว่าไฟจะไฟดับสิ ว่าแล้วเปิดถึงมาไม่เอาไม่
ไปเหยียบคลัตช์นะ
เหยียบไปข้างหน้าไม่ใช่ก็เออเหยียบไปข้างหน้าไว้หมดเลย
เออเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ไม่เหมือนไอ้โจมันติดเหมือนเองติดแล้วกันนะคนหนุ่มคนแก่นะ
อืม
สภาพมันไม่เหมือนกัน
ผมเหยียบให้ไหมล่ะ
อ่ะนะ
เออ
โอ้ย ผิดปั๊บ ผิดจังหวะ ทำไม ติด รู้ว่ารู้สึกง่ายใจมันรู้สึกหมดสภาพ เรียกคนติดหมดสภาพ ต้องยอมรับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ได้ฟังเสียงแล้วชื่นใจครับ
วายเจ้าของชื่นใจแต่ไม่ไหว
<laughs>
มันเดี๋ยวมันเครื่องมันร้อนหน่อยนะ
ทางนี้ไอเนี้ยไอเนี้ยผมรู้ไอเนี้ยผมรู้ว่าว่าบิดว่าบิดยังไง แต่ว่าลุงหนวดบอกน้องมันหน่อยบอกเด็กเด็กรุ่นหลังหน่อยบิดทำไม
เพื่ออะไร
เออบิดทำไม
เพื่ออะไร ก็เดี๋ยวเอาเพื่ออะไร
เออ
ก็บอกเพื่อให้มันเดินเบาไงเบานะ
เออ
เขาเรียกมามันเดินเร็ว
เออ
มันเดินเร็วขึ้น นะ
อ่า
พอเราหลีกออกไปเนี่ยมันจะเบา
เออ
แล้วแบบอันนี้เบาแรงหน่อย แล้วโชว์แบบช้าๆนะตุ๊บตับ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 นะตอนนี้มันเดินเร็วไฟแก่ นะเครื่องมันเดินเร็วขึ้น ถ้าไฟอ่อนไม่ช้า
เออ
นะ
ก็เอาไว้ ขึ้นสะพานหรือขึ้นเนินหรือให้ไปแก่
รู้ อันนั้นโบราณโบราณก็พูดกันไปโบราณกัน
ๆอืม
ถ้าพูดกันจริง
อืม
แล้วนี่คุยนี่คือคุยนี่รถติดวิ่งได้
เออ
อ้าว
เออ
คุยไม่ได้โม้ไอ้ห่าแต่กลัวหมดสภาพ
<laughs> หมดแต่แปดแปดสิบแปดสิบเท่าไหร่แล้ว
สามเต็มเต็ม
แปดสิบสามเต็มเต็ม
เนี่ยเต็ม
ถ้าถ้ามีสาวมามีสาวมามีอะไรยังไหวไหม
ก็คุยได้แต่ไม่ไหวดิอย่าไปคุยแม่งนะ
<laughs>
มันหมดสภาพเขาคำว่าหมดสภาพมันต้องหมดสภาพ
เออ
อ่า คุยชิบหายเลย
คุยได้
นะ
ครับนี่แหละครับก็คือชีวิตของลุงหนวดในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ แล้วก็ผมจะบอกท่านผู้ชมว่านี่นะครับคือหัวจิตหัวใจของคนที่รักรถ Harley-Davidson จริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เผื่อรุ่นน้องนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Harley-Davidson แต่ยังไม่มีไม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรนะครับทำให้เหมือนผมครับ ผมก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรครับ ผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดวันหนึ่งก็บรรลุความฝันครับ ก็มีสองคันที่เป็น Evo ล้วนเลยนะครับ แล้วก็ มีเทคนิคนะครับ ก็คือเก็บเงินแล้วก็ซื้ออาจจะซื้อรุ่นนู้นรุ่นนี้มาซื้อซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเก็บกำไรไว้เรื่อยๆ แล้วก็ไปออกรถเลย อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ และนี่ครับคือคลิปแห่งประวัติศาสตร์ครับ เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่มีคุณค่ามาก ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้น่าดูนะครับ ก็ หาดูยากนะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ กดไลค์ให้ด้วย ผมต้องการไลค์มากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้กับ คนรุ่นหลังที่ ยังไม่ได้รู้จักอะไรมากมายนะครับ ให้เขาดูเป็นวิทยาทานนะครับ และนี่แหละครับคือหัวจิตหัวใจของคนรักรถมอเตอร์ไซค์อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตามครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วก็นะครับ เดือนหน้านี้ผมจะทำเสื้อยืดฉลอง หนึ่งแสน ซับนะครับ เป็นเสื้อ Rock and Ride รุ่นแรกนะครับ ใครที่อยากได้หรือสนใจนะครับ ให้กดสนใจไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ รับรองครับลายสวยครับ แล้วก็ใส่เสื้อ Rock and Ride คนอื่นจะมองแล้วก็จะรู้ว่าคุณติดตามรายการของเรา ดังนั้นใครที่ติดตามของเราติดตามรายการของเราก็คือคนที่รู้ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างลึกและละเอียด อย่าลืมติดตามกันนะครับ ใครอยากได้เสื้อยืดเป็นที่ระลึกนะครับ ผลิตแค่ เก้าสิบเก้า ตัวครับ กดคำว่าสนใจไว้นะครับ